ดันต่อแล้วจะคุ้มไหมหรือต้องปรับเปลี่ยนกติกาอะไรไหมหรือรัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปอย่างนี้เลยแล้วประชาชนได้เงินหมื่น
ค่ะ ค่ะ
ภาคเอกชนภาคธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าทั้งรายเล็กไปจนถึงรายใหญ่ได้ประโยชน์ขนาดไหน
ค่ะ
คุยกับนักเศรษฐศาสตร์ครับหนึ่งในคนที่เคยแสดงทัศนะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจกำลังฟื้นถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่ใช่จำเป็นสูงสุดขนาดนั้น
ค่ะ
นะครับอาจารย์อนุสรณ์ธรรมใจอยู่ในสายกับเราอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสุรชัยครับสวัสดีครับคุณปวีณาท่านผู้ชมนะครับ
ครับอาจารย์เชื่อว่ายังไงนโยบายนี้ต้องเดินหน้าอยู่แล้วมันผิดสัญญากันยากประชาชนคาดหวังรอคอยแต่ว่าเดินหน้าต่อณเวลานี้มิติเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้อาจารย์มันคุ้มค่าขนาดไหนครับ
ก็ คือในแง่ใน มุมเศรษฐศาสตร์เนี่ย ผมก็ให้ความเห็นไปหลายครั้งแล้วนะฮะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือมันไม่ได้มีความจำเป็นมากเพราะว่าเศรษฐกิจมันเริ่มทยอยฟื้นตัวนะฮะ
ครับ
ค่ะ
คือนโยบายเนี่ยก็อาจจะเก็บเอาไว้ใช้ตอนที่มันมีปัญหาทางเศรษฐกิจก็ได้เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่แน่ใจว่า ปัจจัยภายนอกเนี่ยโดยเฉพาะสงครามระหว่างอิสราเอลกับฮามาสเนี่ย มันจะขยายวงแล้วก็ทำให้เกิดปัญหาต่อเศรษฐกิจโลกรวมทั้งราคาพลังงานมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะ
ค่ะ
คือ เราก็เก็บไว้ได้มันไม่จำเป็นจะต้องเร่งทำนะฮะ แต่
ครับ
ควรต้องทำเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นนโยบายที่ ให้สัญญาประชาคมไว้กับประชาชนนะฮะและประชาชนส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
อยากจะได้เงินแจก 10,000 บาทไปทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะ ซึ่งมันก็ไม่จำเป็นต้องเอาไปบริโภคอย่างเดียวนะฮะ
ค่ะ
ประชาชนอาจจะรวมกลุ่มกันเอาเงินเหล่านี้ไปลงทุนกิจการเล็กๆตามพื้นที่ต่างๆซึ่งมันก็จะก่อให้เกิดความยั่งยืนและก่อให้เกิดความหมุนเวียนทางเศรษฐกิจในระยะต่อไปนะฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่สองความเสี่ยงทางการคลัง
ครับ
อันนี้ก็เคยให้ความเห็นไปหลายครั้งแล้วว่า ถ้าใช้เม็ดเงิน 560,000 ล้านแจกคน50กว่าล้านเนี่ย ความเสี่ยงทางการคลังมันเพิ่มขึ้น นะแต่คงไม่ถึงขั้นเกิดวิกฤตเหมือนที่หลายคนวิตกกังวลนะฮะเพราะว่า
อืม
โดยฐานะทางการคลังของไทยเนี่ย ก็ยังพอรองรับได้แต่มันจะเป็นแค่ไหนเนี่ยอันนี้เป็นประเด็น
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วฐานของคนที่มีความต้องการความช่วยเหลือทางเศรษฐกิจเนี่ย มันถูกลงทะเบียนไว้แล้ว ในกระเป๋าตังค์นะฮะ ซึ่งอยู่ประมาณ40ล้าน คือมันอาจจะเริ่มต้นโดยการใช้ฐานจากตรงนั้นมันก็จะใช้เม็ดเงินลดลงเยอะฮะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้ที่มาของเงินเนี่ยมันก็ทำได้หลายทางนะไม่ว่าจะเป็นการไปปรับลดงบประมาณบางส่วน ปี67นะฮะซึ่งจริงๆตอนนี้มันก็ขาดดุลอยู่แล้วประมาณเกือบน่าจะ600,000 ล้านนะฮะ แต่ฉะนั้นถ้าไปปรับลดมาได้ส่วนหนึ่งแล้วกู้เงินเพิ่มส่วนหนึ่ง แล้วก็ไปใช้มาตรการกึ่งการคลังส่วนหนึ่ง ตามมาตรา 28 พรบวินัยการเงินการคลังเนี่ย มันก็จะพอมีเงินไปดำเนินนโยบายได้ แต่ว่ามันไม่ควรมากถึง 560,000 ล้านนะฮะ ระดับประมาณ 200,000 ล้านถึง 400,000 ล้านเนี่ย ยังพอรับได้ในแง่ฐานะทางการคลังของประเทศนะครับ
ครับ
ประเด็นที่3ก็คือเรื่องเงินเฟ้ออันนี้มองต่างกันได้เพราะว่าในกลุ่มนักเศรษฐศาสตร์ก็มองต่างกัน
ค่ะ
นะถามว่าเงินเฟ้อตอนนี้ เป็นประเด็นไหมสำหรับเศรษฐกิจไทยความเห็นผมนะครับไม่ใช่ประเด็นตอนนี้เพราะว่าเงินเฟ้อมันลดลงเยอะมาก แล้วมันสะท้อนให้เห็นว่า
อืม
อัตราการใช้กำลังการผลิตส่วนเกินเนี่ย
ครับ
มันยังมีอยู่พอสมควร รวมทั้งในแง่ของ สภาพคล่องในระบบด้วย นะครับฉะนั้นการอัดฉีดเม็ดเงินเข้าไปเนี่ยก็คงทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นบ้าง แต่ไม่ได้เพิ่มจนมีนัยสำคัญที่จะทำให้เกิดปัญหาเสถียรภาพทางเศรษฐกิจนะฮะ
อืม
ฉะนั้นในมุมเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันก็พอทำได้
ครับ
แต่ว่าต้องลดขนาดโครงการลงมานะครับแล้วก็บริหารจัดการไม่ให้เกิดความเสี่ยงทางการคลังนะ
ครับ
ส่วนในทางการเมืองเนี่ยก็คงต้องทำมั้งครับ ครับ นี่ความเห็นผมนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ก็คือให้เดินหน้าทำได้แต่ต้องทบทวนปรับเปลี่ยน ตามความเหมาะสมของสภาวะเศรษฐกิจครับ
ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้ถ้าเราเปรียบเทียบอยากให้อาจารย์เปรียบเทียบกับตอนที่เราแจกเงินในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ที่แจกให้กับประชาชนเดือนละ 5,000 บาทตอนนั้นมีวิกฤตประชาชนได้รับเงินมาอาจจะนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันแต่ตอนนี้สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลายเศรษฐกิจเริ่มที่จะดีขึ้นหากการจ่ายเงิน 10,000 อาจารย์มองว่าพฤติกรรมการนำเงินที่ได้รับมาใช้เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมหรือว่านำไปลงทุนได้สามารถที่จะสร้างลดความเหลื่อมล้ำได้มากน้อยขนาดไหนอะคะ
ก็การจะไปลดความเหลื่อมล้ำหรือแม้กระทั่งแก้ปัญหาให้กับ ครอบครัวที่มีรายได้น้อยมีหนี้สินล้นพ้นตัวเนี่ย
ค่ะ
ครับ
อันนี้รัฐบาลจำเป็นต้องมีมาตรการ คู่ขนานหรือเข้ามาเสริมนะฮะคือไปแจกเงินเฉยๆไม่ได้
อืม
มันต้องทำอย่างอื่นด้วยเช่นมีกระบวนการในการที่จะ สนับสนุนทั้งในเชิงมาตรการ ทั้งในแง่นโยบายหรือ มาตรการอื่นๆนะฮะในการที่จะทำให้ประชาชนเนี่ยรวมกลุ่มกันคือเอาเงินที่ได้รับแจก 10,000 บาทเนี่ย มาทำกิจการมาลงทุนทำอะไรที่เป็นประโยชน์นะต่อคนในพื้นที่ เพราะว่าเจตนาของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้กระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เขาถึงกำหนดให้ใช้ในรัศมีไม่เกิน 4 กิโลเมตรแต่ต่อมาเข้าใจว่ามันเกิดความไม่สะดวก ก็เลยขยายเพิ่มเป็นระดับอำเภอถูกไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้มันก็เงินมันก็จะหมุนอยู่ในพื้นที่ฉะนั้นมันต้องมีกลไกหรือมีการดำเนินการบางอย่างที่จะทำให้ ประชาชนเนี่ยที่ได้รับเงินแจกเนี่ยเอาเงินมากองรวมกัน แล้วก็เอาไปบริหารจัดการไปทำกิจการต่างๆหรือแม้กระทั่งในครอบครัวหนึ่งเนี่ยสมมติ5ท่านมีอยู่สมาชิกอยู่ 5-6 ท่าน ก็ได้เงินไป 5-6 หมื่นถูกไหมฮะ
ครับ
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะเอาไปลงทุนทำกิจการเล็กๆได้นะ หรือซื้อของมาขายต่ออันนี้มันก็เกิดการหมุนเวียนนะแต่อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่
ค่ะ
มันยังไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้ชัดอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่รู้จะเกิดสิ่งนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
อื
นะครับ
ม ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าปรับเงื่อนไขอย่างตอนนี้รัฐบาลอาจจะเริ่มส่งสัญญาณว่าอาจมีการปรับเงื่อนไขดูที่รายได้ของคนถ้ามีรายได้น้อยอาจจะได้รับเงินต้องมีการลงทะเบียนต้องมีการตรวจสอบต่างๆอาจารย์มองว่าแบบนี้จะทำให้มีเสียงตามมาไหมคะเพราะว่าหลายๆคนก็จะบอกว่าในเมื่อเราเป็นสิทธิ์ถึงแม้ว่าเราจะมีรายได้ที่มากกว่าแต่ก็ควรจะได้รับเงินเหมือนกันอาจารย์มองว่าควรจะจัดสรรแบ่งส่วนจัดเงื่อนไขเรื่องของรายได้อันนี้จะมีความเหมาะสมมากกว่าไหมคะ
ผมว่าวิธีการทำเนี่ย การลงทะเบียน มันอาจจะทำให้ คนจำนวนหนึ่งที่จำเป็นต้องได้รับเงินเนี่ย หลุดออกจากระบบ นะฮะ
อืม
อืม
ฉะนั้นไม่ควรจะต้องลงทะเบียนอะไรมากมาย นะครับคืออาจจะ เสริมขึ้นมาหรือ verify ฐานข้อมูลที่มีอยู่แล้ว นะครับเพราะว่า
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยระบบเศรษฐกิจมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมาก ฉะนั้นฐานข้อมูลที่อยู่ในแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย มันพอจะบอกอะไรได้ซึ่งตรงนั้นมันมีประมาณ40 ล้านคน คือถ้าลงทะเบียนใหม่ใช้ระบบใหม่เนี่ยมันต้องใช้เงินเพิ่มอีกนะฮะคือมันเหมือนสร้างระบบใหม่ขึ้นมา
ครับ
คือการใช้จากฐานที่มีอยู่เนี่ยแล้วไป verify ว่า คนที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันเป๋าตังเนี่ย40 ล้านเนี่ย จนจริงหรือเปล่าบางคนหรือจนมากพอที่จะได้รับแจกเงินไหมมัน
ค่ะ
ครับ
ต้องสร้างเกณฑ์ขึ้นมา แล้วการแจกเงินโดยการใช้บัตรประชาชนแล้วก็โอนเข้าไปให้เลยเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกต้องฮะเพราะมันสะดวกและง่าย
ครับ
นะแต่มันจะต้องมีขีดเส้นไงว่าสมมติคุณมีรายได้ ต่อปีเนี่ยเกิน2 ล้านบาทขึ้นไปเราไม่ให้
อืม
อืม
นะมันก็จะลดขนาดของความช่วยเหลือลงมา
ค่ะ
ถามว่าถ้ายังใช้แนวคิดเรื่องสิทธิ์อยู่เนี่ย ก็ทำได้นะแต่ว่ามันจะใช้เงินเยอะโดยไม่จำเป็นไงฮะ
ครับ
คือการใช้แนวคิดเรื่องสิทธิ์เนี่ยมันควรจะเหมาะสำหรับเวลาเราสร้างระบบสวัสดิการระยะยาว
อืมอืม
เช่น สิทธิ์บำนาญสิทธิ์เบี้ยบำนาญอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราให้ไปเลยให้ทุกคนที่อายุเกิน60สมมติว่าต่อไปเราขีดเส้นเกษียณไว้ที่60ถูกไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
คือในระบบแรงงานที่เป็นทางการ ในระบบประกันสังคมมันยัง55อยู่สมมติเราบอกว่า60เนี่ย60ทุกคนได้เงินหมด แต่คุณจะรับไม่รับเรื่องของคุณ เพราะว่าแนวคิดเรื่องสิทธิ์เนี่ยมันเป็นแนวคิดที่อยู่บนพื้นฐานประชาธิปไตย นะคือถ้าแนวคิดเรื่องว่าคุณต้องเป็นคนจนคุณถึงจะได้เนี่ย อันนี้มันเป็นแนวคิดสังคมสงเคราะห์ นะแต่เวลาเราจะช่วยเหลือประชาชนเราจะสร้างระบบสวัสดิการเนี่ยเราต้องดูฐานะการคลังของประเทศด้วย
ครับ
คือเราไม่ใช่ประเทศแบบสแกนดิเนเวียใช่ไหมที่มีความพร้อมทางเศรษฐกิจมีฐานภาษีฐานรายได้ตั้ง30
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์ 40% ของ GDP มันคือเราฝันได้คือเราฝันที่จะเป็นประเทศที่ มีคุณภาพ
ค่ะ
ครับ
ชีวิตของประชาชนระดับนั้นได้ แต่เราต้องค่อยๆทำไปทีละขั้นนะฮะ
ค่ะ
คือมันทำทีเดียวเนี่ยมันก็จะไม่ประสบสำเร็จไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับเอาละครับอาจารย์ครับช่วงนี้ขอบคุณอาจารย์นะครับขอบคุณที่มาร่วมพูดคุยกันครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ